ค่ะทักทายทุกคนก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัว
ก็สวัสดีครับผมกิตนะครับ มาจาก Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับผมรับบทเป็นเอิ้นใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับ
สวัสดีครับ ผมภพนะครับ รับบทเป็นพีทใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับ
อ่าพูดถึงอีเวนต์วันนี้หน่อย เรา Love Sick กับ COMPONENT เนาะ
ใช่ครับ
วันนี้เรามี fansign ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็น fansign ครั้งแรกของพวกเราครับ ได้มีโอกาสก็ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าได้มีโอกาสที่แบบได้มาพูดคุยกับแฟนคลับเล็กน้อยอะไรพวกนี้ทำให้แบบเราก็ได้ทำความรู้จักแฟนคลับมากขึ้น หรือได้ร่วมกิจกรรมอะไรแปลกใหม่มากขึ้นมานี้
ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทั้งคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว แล้วก็คนที่แบบเขาเพิ่งมาใหม่ๆฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างครั้งแรก ก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างผิดพลาดบ้างฮะ
งานคู่ครั้งแรกด้วยไหมงานคู่ครั้งแรกป่ะ
ใช่ครับ ทั้งงานคู่ครั้งแรกทั้ง fansign ครั้งแรกเลยครับ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้แบบว่ามี fansign แล้วมีพูดคุยด้วยโดนจีบบ้างบ้างกันบ้างไหมมีมุกเขามีมุกมาจีบเราบ้างไหม
อ่า ก็ก็แฟนคลับหลายคนก็เตรียมเตรียมถือว่าเตรียมบทบทเตรียมบทสนทนาที่แบบแปลกใหม่มาอะไรอย่างนี้ก็มีหยอดหยอดกันบ้างก็ถือว่าเฮฮากันไปฮะ
อ่า เป็นยังไงโดนหยอดเขินไหมเขินไหม
ผมนิ่งพอฮะ
อ่าคุณบอกมาเป็นยังไงบ้าง
ผม จีบกลับฮะจีบกลับ
จีบกลับ
ใช่ เราไม่สามารถ
อ่า
แพรวพราว
เขินคนเดียวได้
ไป
สู้สู้ใช่ป่ะเราสู้
ไปเวแพรวพราวซะแล้ว
อ่ามาพูดถึงคอลเลคชันนี้ของ COMPONENT หน่อยอ่าวันนี้เราสองคน
อ๋อ ก็เป็นคอลเลคชันของ Command นะครับ ที่ X กับ Love Sick สองจุดสี่ ก็จะเป็นลายที่เราใส่มาก็จะเป็นตัวสีแดงกับตัวสีน้ำเงิน แต่ก็จะมีอีกสองลายก็จะเป็นตัวสีเทากับตัวสีขาวน้ำเงินเหมือนกันแต่อาจจะแบบแบบเป็นลายคนละแบบใช่
แบบเดิม
อืม
ครับ
แล้วเราชอบไหมลุคแบบนี้
ซึ่ง
ถือว่าเป็นอีกลุคหนึ่งที่เราได้
อ่า
match ออกมาก็ถือว่าแบบถูกใจเลยครับใช่
อ่าก็เรียกว่าใส่มาเดินสยามสบายมาก
ใช่ก็ถือว่าเป็นลุคทั่วไปที่วัยรุ่นสมัยนี้เหมือนแบบเขาเรียกว่าเข้ากับลุคสมัยนี้มานี้ครับ
อ่า ของผมล่ะ
แต่ละตัวก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันฮะ มีทั้งแบบชมรมดนตรี ชมรมเด็กเรียนอะไรพวกนี้ครับ ก็มีหลายสีเลยสีแดง
อ๋อคือเขาทำเป็นแบบแบบแต่ละชมรมด้วย
นี่ฮะอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นดนตรีอะไรอย่างนี้เป็นคนฟังอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าใช่
ทำไมเราต้องแต่งชมรมดนตรีอ่ะ
เขาให้มาตัวนี้มา
เป็นตัวแทนเพื่อนตัวแทนเพื่อน
ไม่ใช่เราเป็นตัวแทนเหมือนคือ
อ่า
อาจจะเป็นหนึ่งในตัวแทนจากชมรมดนตรีมาวันนี้ แต่ในเรื่องไม่ใช่ชนะในในเรื่องเป็นประธานเชียร์
อ่าแล้วของผมนะคะของผมเป็นยังไงนะคะ
ของผมของผมก็ เป็นดีไซน์สีแดง ฮะ
Love Sick เลย
ใช่ ซึ่ง
love love มาเลยมานี้
เหมาะเลย
เป็นไงชอบไหมเป็นไง
ชอบชอบ
ของเราอ่ะเราชอบไหมที่เขาแต่งตัว
ก็ถือว่าเป็นลุคที่ match ออกมาสวยงามฮะก็ต้องชอบเป็นธรรมดา
อ่ะงั้นฝากอยากให้เป็นแฟนเนอะมาแบบช้อปปิ้งกันได้เนอะประมาณนี้
อ่าก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ คอมเมนต์เอ้ย Component ก็ฝากทุกคนนะครับ Component X Love Sick นะครับ ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ๆที่ทาง Love Sick เนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมจอยกับ Component ก็สามารถมาแวะดูหรือสอหาก็ได้นะครับผม
ถือว่าของมันต้องมีฮะ
อ่าที่ใส่เหมือนพวกเราด้วย
ใช
ใช่ฮะ
่
ก็รอดูทุกคนใส่เสื้อคู่กับพวกเราอยู่นะครับ
ถือว่าแระดับหนึ่งเพราะเขาเรียกไงสต็อกแรกก็หมดไปอย่างรวดเร็ว
ใช่โซเอาเลย
อืม
สอง
ใช่
อันนี้ก็คือเตรียมโซเอาล็อตต่อไป
ก็ก็ต้องก็ต้องแล้วไหมครับก็เออก็ต้องรีบมากดกันแล้ววันนี้
อ่าโอเคอ่ะซีรีส์ของเราวันนี้ อี พี สี่
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้จะได้เจออะไรบ้าง
อ่าเนื่องจากเป็น อี พี สิบ ผมมีโอกาสได้ไป reaction เล็กๆน้อยๆมาก็ถือว่าเป็น อี พี ที่
เพราะเราดูแล้วเราดูแล้ว
ผมไป reaction มาก่อนใช่
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่บอกเลยว่าหวานแหวว
เออใครหวานอ่ะใครหวาน
คู่หลักอีไม่ใช่แค่คู่หลักดีกว่าผมว่าสองสามสี่คู่ที่แบบเอ้ยทุกคน
อ่า เอาเริ่มหวานแล้วไม่ซิกแล้วไม่ Love Sick แล้ว
ถ้าในตอนนี้อาจจะเริ่มหวานแต่ อี พี หน้าไม่รู้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรไหมแต่ถ้า อี พี สิบเนี่ยผมว่าหวานแน่นอนนะทุกคนแบบจิกหมอนแน่หมอนเป็นรูเลย
อ๋อวันนี้ก็คือเตรียมหมอนเลย
ต้องเตรียมหมอนใหม่ครับ
เออพี่บอกเราไปยังไง
อุ้ยของผมยังไม่ได้ดูอะครับ ก็อาจจะต้องฝากจิตดู แล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็รอเจอกันฮะ
พร้อมกัน
ใช่ดูพร้อมกัน
ให้แฟนๆปั่นเทรนด้วย
ใช่ครับก็อย่าลืมไปแบบไปปั่นเทรนแฮชแท็กต่างๆของ
อ่ะแล้วพีทเป็นยังไงบ้างคู่เรา
เอิญพีทก็ถือว่าเป็นคู่หนึ่งก็ น่าติดตามครับ ก็รอดูว่า อีพีสิบ
ใจอ่อนหรือยังใจอ่อนหรือยังเหรอพี่โบเซ็ตผมเซ็ตผมใจอ่อนหรือยัง
ต้องติดตามดีกว่า ไม่แน่ใจนี่ถ้ามัน spoil มันก็ไม่หนุกดิถูกไหมฮะเออ
อ่า ต้องมาลุ้นอีกเหรอว่าใจอ่อนหรือเปล่าเนี่ยเหรอ
ใช่
คู่นี้ก็ติดตามกันยาว
มีโอกาสไหมเรามีโอกาสไหมเราจะมีโอกาสไหม
ไม่แน่ เอ้ย
ๆไม่รู้
ไม่รู้เออ
แต่ว่าคู่เราก็คือจะได้เห็นใกล้ชิดกันมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับถือว่าเป็นคู่ที่มีโอกาสใกล้ชิดมากขึ้นเนื่องจากเอิญก็ เพื่อนนิดหน่อย
อ่า
ก็ต้องหาคนดามใจหรือเปล่า
เออ
ไม่แน่เอ้ย
เราอกหักมาแล้วไงใช่ไหม
นี่หรือเปล่าครับก็ต้องรอดูดีกว่าใช่ไหมฮะ
แล้วเราพร้อมไหมเราพร้อมปลอบใจเปล่า
เปลี่ยนซ้ายเลย
เราพร้อมปลอบใจเปล่า
ก็ แน่นอนครับว่าคนที่เราใกล้ชิดเขาแบบกำลังเศร้าอยู่
เออโอกาสนี้เลย
เรา
ใช่
เราก็ต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาฮะ
เป็นเพื่อนก็ต้องช่วยเหลือเป็นธรรมดา
เออเพื่อนเหรอเพื่อนใช่ไหมเป็นเพื่อน
ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนอยู่
ใช่ใช่
อ่าก็คือห้ามพลาด ค่ะของเราเหลืออีกกี่ อี พี นะคะ
ถ้า อี พี สิบ on ไปก็เหลืออีกแค่ห้า อี พี แล้วครับ
อ่า
อาจจะแบบจบ episode ครบสิบห้าตอนก็ประมาณช่วงธันวาประมาณนี้ครับ
พอดีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ก็
อืม
ใช่ฮะ
ปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ก็วันที่สิบเก้านี้จะเป็น ไม่ใช่ปล่อยเพลงหน่อยจะเป็นปล่อย Official เอ็ม วี ของเพลงรักษาใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็อาจจะมี เอ็ม วี ทั้งสี่เพลงที่ทางค่ายเทปไฟวันเนี่ยก็ได้ทำกันขึ้นมา
แต่ได้ข่าวว่ามีเพลงหนึ่งเราเล่นด้วยกันด้วย
อุ้ย
ใช่ก็จะเป็นเพลงของผมเองเพลงมุมไกลๆใช่ฮะ
อืม
อ่าเป็นไงบ้างคะ แอบ spoil หน่อยสิเล่าให้ฟังเป็นยังไงให้แฟนๆรอติดตามอ่ะ
ใน อ่า spoil ก็อาจจะเป็น feel แบบ ในเรื่อง feel เหมือนนักสืบไปสืบหาอะไรบางอย่างแบบนี้ครับเกี่ยวกับ เรื่องของการคบของคู่ใดคู่หนึ่งอะไรประมาณนี้
อ่าแต่ว่าเราเล่นด้วยกันเลยเป็นแบบว่าเป็นคู่หลักใน เอ็ม วี
ใช่ครับเป็นแบบเหมือนเป็นคู่หูนักสืบกันในเรื่องใช่ครับ
เพลงมากี่โมง เอ็ม
เพลง
วี มา เอ็ม วี มากี่โมง
เพลงมาแล้ว เอ็ม วี แต่ เอ็ม วี น่าจะช่วงช่วงธันวาประมาณนี้ฮะ
อ๋อวันที่สิบเก้าที่ยังไม่ได้ยังมีแค่รักษา
ใช่มาถึงการนี้แบบทุกคนจะได้มีโอกาสไปรวมตัวกันดูเพลงรักษาก่อน
ยัง เดี๋ยวจะค่อยๆมีการทยอยปล่อยฮะก็ต้องรอติดตามชม
ก็น่าจะเป็นเริ่มจากรักษา ขอแค่เป็นมั้งครับแล้วก็จีบอยู่จีบอยู่รู้ยังแล้วก็เป็นมุมไกลๆ
อ๋อก็คือทยอยกันออกมา
ใช่
ของเราคู่สุดท้ายก็ต้องรอลุ้นกันไป
แสดงว่าแฟนๆที่เชียร์ก็มีโอกาสที่จะได้เจองานคู่เราสองคนไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ใช่ครับก็มีเรื่อยๆครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มทยอยดำเนินเนื้อเรื่องอ่าประมาณนี้ดีกว่า
อ๋อแล้วแฟนๆลุ้นเพื่อนพีก็คือเจอได้ นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะได้ข่าวว่าเราคืออะไรนะ ดาราภาคใต้ โอ้โหพอตรงนี้ออกไปนี่คือยอดยอด follow ไอจีเราพุ่งไม่ธรรมดา
ก็ก็มีความ mass นิดหน่อยฮะเนื่องจาก <laughs> ลงดาราภาคใต้ไป
เออเรื่องจากอะไรเขาว่าเขามาดูอะไรเราเขามา follow อะไรเรา
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ลงไปก็ไม่มีสาระอะไรเต้นเรื่อยเปื่อยแต่คนก็มาดูกัน
แต่คนก็ชอบใช่ป่ะแล้วพี่พบเป็นไงบ้างเราเห็นเขาเต้นยัง
ใช่
ล่าสุดผมขึ้นลิฟต์ฮะที่มหาลัย ขึ้นลิฟต์นั่งยืนยืนอยู่ดีๆมีคนร้องเพลง ดาราภาคใต้
จริงเหรอ เพราะเขาเขาเห็นเราหรือว่า
น่าจะเห็นกริดฮะใช่แล้วก็มา
ไม่เพลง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 เขาดังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้
ฟังจนติดหู
เออ
ยเขาอาจจะได้ยิน
อืม
แล้วเขาก็เลยร้องเพลงให้เราเหรอเขาร้องให้เราหรือว่าเขาร้องแซว
ใช่ใช่ ผมผมว่าน่าจะไม่ได้แซวฮะ
อาจจะร้องลอยๆวันนี้เพลงแบบเฮ้ยขึ้นหัวมา
ใช่ ใช่กิจอาจจะ ไวรัลไวรัลแล้วทีนี้คนติดเลย
ค่ะชวนให้แฟนๆติดตามของเราแล้วก็เพลงต่างๆว่าโอ้เรามีเพลงหลายเพลงมาก
ใช่ครับก็ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับก็มาติดตามตอนนี้ซีรีส์ Love Sick สองพันสี่ก็เรียกว่าแบบฉายกันไปเกินครึ่งครึ่งเรื่องกันแล้วอ่าตอนนี้ก็ถึง อี พี สิบแล้วนะครับก็อีกห้าตอนวันนี้ก็ อี พี สิบแล้วก็อีกประมาณ ห้าหก ตอนก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นหวานแหววเลยว่าจะดูกันว่า ถ้ามีความหวานแล้วจะมีความขมปนมาไหมก็ต้องไปรอติดตามกันบอกเลยว่าในเรื่องนี้เข้มข้นแน่นอนครับแล้วก็ฝากตอนนี้เพลงของทางซีรีส์นะครับก็ทั้งสี่เพลงทั้งรักษามุมไกลๆขอแค่เป็นและจีบอยู่รู้ยังนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการทยอยปล่อย เอ็ม วี มาแล้วนะครับสิบเก้านี้ก็อย่าลืมติดตาม เอ็ม วี รักษานะครับผม
พบลองแบบว่าให้แฟนๆลุ้น ลุ้นพีชหน่อยไหมให้เงินใจอ่อนเราก็อ้อนแฟนๆให้แบบว่ามาเชียร์พีชหน่อยไหม
ก็ พี่ๆทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ ตัวละครพีทด้วยนะครับน้องสู้สุดตัวอยู่ ไม่รู้ใจอ่อนหรือยัง
เออ โอเคโอเคนะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ